ยอดเลยครับผม
เอ้า
โอ้ นี่ก็แม่นตัวพ่อเต้ยเคลียร์ขึ้น พี่ พี่ แม่เต้ย พี่ พี่ แม่นเบิดได้เท่าพี่ พี่ พี่ ผู้ ก็แม่น นี่ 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 สองแตก แม่เต้ยยังบ่เห็นหยังอยู่ครับผม ตาถั่วแห้งครับผม
ตาบ่ดีพี่น้อง
เอามันหมานครับผม เอ้ย เก่งๆ เลยฮะ
อุ้ย
สวยๆ ครับผม
ว่าแต่สิบ่หมานเพิ่นพี่น้อง
อ้าว แม่นเพิ่นเบิดแล้วครับนี่
โอ้ย สุดยอดเลย
ออกไฟใหม่ครับผม
เอ้า เมื่อวานบ่พ้อเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
แม่น สิพ้อไปเรื่อยเลยครับผม
มื้อนี้มีใหม่ จักเฮ็ดออกแนวใดเนาะ
แม่น ไปเรื่อยๆ แล้วครับผม คักแท้แม่เต้ย
กลุ่มโอนเงานี่เนาะพ่อเต้ยเนาะ
โอ้ย จุ่ม
เงานี่คือคักแท้ละ พ่อเต้ยสิเหยียบ โอ้ย นั่นดอกนี่ดอกหนึ่งอยู่
โอ้ นี่ใบตองงามๆ ครับผม
เงาแม่
หนุ่มบ่แม่เต้ยคือใหญ่
หนุ่ม
แม่เต้ย พี่ พี่ พี่อีก
เงา โอ้ย เงาพ่อเต้ย
โอ้ย ผุนอีก ไต่ผุนอีกแม่เต้ย
เป็นเงาอีกแล้ว
สุดยอดครับผม
สวยๆ เลย
เก็บ เก็บ
โอ้ย เงา
สวยๆ ครับผม
เงานี่ขนาดเลย
พี่ พี่
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ มื้อนี้กะวันที่ 10 พฤษภา พ.ศ. 2568 นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกะพาพี่พาน้องเลาะป่าเลาะเขาคือเก่า ไปลุ้นไปชมกันเลยได้เลยจ้า ว่าสิโชคสิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะ
สวัสดีครับผม FC นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับผม มื้อนี้พ่อเต้ยกับพาพี่พาน้องเข้าป่าหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องหาเห็ดคือเก่าครับ แต่ว่าก็บ่ทันหลายหรอกครับ เห็ดแดงยางเพิ่นก็เริ่มวายแล้วเด้อพี่น้อง ก็มีแน่เห็ดองค์นกเพิ่นก็ยังได้อยู่ครับ แต่ว่าก็สิบ่ปานใดหรอกครับพ่อเต้ยว่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่านำหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกับพ่อเต้ยแม่เต้ยเบิ่งว่าจะหมานบ่มื้อนี้ เห็ดก็เริ่มหายากแล้วครับผม เข้าป่ามาพอเห็ดเขาควายโพนครับผม ดอกสวยๆ เลยครับ สามดอกครับ แม่เต้ยเพิ่นเข้าจุดหนึ่ง พ่อเต้ยเข้าจุดหนึ่งครับผม หาลุ้นกับพ่อเต้ยแม่เต้ยเบิ่งว่าจะหมานบ่ครับมื้อนี้ ป๊าด ดอกนี่สวยๆ เลยครับผม สุดยอดครับ ปิ้งหอมๆ เลย เต้ยนั่งเฝ้าเลยพี่น้อง
สองจุ่มเลยแหกมานพี่น้อง
มันหมานครับผม
สิหมานหน่อยหมานหลายส่ำใดมื้อนี้
โงกเหลืองครับ
โงกเหลือง จักออกแนวใดเนาะ แม่น พ่อเต้ยเนาะ
ไปเรื่อยๆ แล้วครับผม
เอาสิโศกสิหมานบ่ละโงกมื้อนี้พี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง
ตูมเพิ่นไปใส่แล้วแม่เต้ย
บานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
แม่น
<laughs> เอา ก็ยังงาม บานก็เอาคือเก่า
เอาคือเก่าแหละเนาะ ผู้ก็อยากมัก ผู้เพิ่นมักบานก็มีครับผม
ปิ้งป่นเนาะ
ไปปิ้งป่น
งาม
เอา เห็ดแดงยางแม่เต้ยพุ่นก็มี
ตูมก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่น
หลายมื้อแล้วพี่น้อง
อ้าว มื้อที่ 4 หรือมื้อที่ 5 แม่เต้ย
โอ้ จังว่าว่า
อ้าว มันหมานครับผม แม่เต้ย
อ่ะ ยังมีตูมมีบาน
หมานอยู่ครับผม
เอาตัวนี้ก่อน บานก็ยังงามอยู่เนาะ
บานยังบานแข็งอยู่ครับผม
ยังพอได้เก็บได้เล็มอยู่พี่น้อง
โอ้ แม่เต้ย สวยๆ เลย พี้ก็แม่น พี้ โอ้ ทางพี้ก็แม่น แต่แม่เต้ย โอ้ สองสามพุ่น สองดอกบ่นี่ งามๆ เด้อพุ่น
เดี๋ยวตูมนำ
มันหมานครับผม
ยังดอกสวยดอกงาม แม่น สิได้เก็บได้เล็มไปละพี่น้อง
มามามา แม่เต้ยมา จึงๆ เลยล่ะเจ้าบาน พี้เป็นเหลืองๆ เลยเฒ่าเอ้ย จึงๆ เลยฮะ
อุ้ย
สวยๆ ครับผม
ว่าแต่สิบ่หมานเพิ่นพี่น้อง
อ้าว แม่นเพิ่นเบิดแล้วครับนี่
อุ้ย สุดยอดเลย
ออกไฟใหม่ครับผม
เอ้า เมื่อวานบ่พ้อเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
แม่น สิพ้อไปเรื่อยเลยครับผม
มื้อนี้มีใหม่ <laughs> จักเฮ็ดออกแนวใดเนาะพ่อเต้ย
แม่น ไปเรื่อยๆ แล้วครับผม
มื้อก่อนได้ 6 ขีดเนาะ
แม่น เออ
มาเมื่อวานผัดบ่หมานพี่น้อง ไปหมานเห็ดองค์นกเมื่อวาน มื้อนี้ก็ลบมาหมานเพิ่นอีกแล้ว <laughs> บ่ฮู้ลายสิว่าคือกันเด้อพี่น้อง โอ้ย หลุดมือแล้วเนาะเห็ด
สั่นพี่น้องสั่น
<laughs> กลุ่มแรกของมื้อพี่น้อง
ฝนก็บ่ตกครับ แต่ว่านะอยู่บ้านพ่อเต้ยเมื่อวาน วานฟ้าหลูครับผม
แม่น คันฝนตกมา
เขาก็บ่ทันหว่านสิเฮ็ดจั่งใดเอาดอก น้ำนำหน้าก็ยังขาจานผ่านอยู่ครับผม
ว่าตั้งแต่ทางป่าฝนสิตก เอากระต่าเห็ดเผาะมานำ
แม่น ว่าคักๆ เห็ดเผาะก็เลยบ่ทันคักอยู่ครับผม
ว่าสินำเห็ดเผาะเปิ้นเนาะ ก็โลดบ่มีอีกแล้วพี่น้อง
มันหมานครับผม เอ้า แม่เต้ยเขาเห็นแต่เห็ดเผาะบาดนี้ นี่ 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 นี่
หมู่อยู่อยู่พี่น้อง
นี่ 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 ท่านน่ะ ข้างหลังแม่นตัวนี้
นี่ก็แม่น
เห็ดเผาะบ่ครับผม
อุ้ย แตก
เอ้ย นี่ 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 อู้ พี้ก็แม่นแม่เต้ย พี้ นี่ นี่ โน่น นี่บ่แม่นบ่ นี่ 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 จิ้มมันกันเลยนี่ นี่ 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 จิ้มเบิ่ง แม่นบ่
ไหนล่ะ
นี่ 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 สุดยอดเลยครับผม
เอ้า
โอ้ นี่ก็แม่นตัวพ่อเต้ยเคลียร์ขึ้น พี่ พี่ แม่เต้ย พี่ พี่ แม่นเบิดเด้อเฒ่า พี่ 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 ผู้ ก็แม่น นี่ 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 สองแตก แม่เต้ยยังบ่เห็นหยังอยู่ครับผม ตาถั่วแฮงครับผม
ตาบ่ดีพี่น้อง
เอามันหมานครับผม
แม่นบ่
ลุ้นเบิ่ง
พ่อเต้ย
ว้า แม่นอีหลี เต้ย กิ้มขึ้นเบิ่ง
มีเฮเลยเด้พี่น้อง
อ้าว มันหมานครับผม นี่ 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 อีกแตกหนึ่ง นี่ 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 แม่นบ่นี่ มันจะได้นำเห็ดเผาะแล้วครับผม
เอ้า พาพี่พาน้อง
บ่เปิ้นก็หาแตกแล้วครับ
แม่น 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 แตก
เพิ่นหมู่บ่เห็น อู้ นั่นแม่นบ่ แม่เต้ยแตกเพิ่นน่ะ
แม่น แม่น
พี่ พี่
นี่ นี่ แม่นบ่ บ่แม่น
บ่ นี่ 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 หมู่อยู่อยู่นี่ พุ่นแม่นบ่แตกพุ่น
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง นั่น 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพ่อเต้ย
แม่นบ่แตกนั่น
แม่น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่ง
นั่น โอ้ นี่ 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 แตกต่อกันน่ะ
นี่
แม่น แม่น
สอง
พี่ พี่ อีก พี่ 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 แม่นบ่นี่ ในใต้ใบตองนี่ หมู่อยู่ แม่น อู้ ดอกใหญ่เว้ยดอกนี่
ดอกใหญ่
ตีนลูกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แม่เต้ย เอ้า
เอ้ย
บ่เปิ้นก็หาแตกละพี่น้อง เอ้า พี่ครับ แตกหมู่อยู่นี่อยู่บ้าน
เอ้า มื้อนี้หมานเห็ดเผาะแล้ว
พี่ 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 แม่นเบิดได้แม่เต้ย พี่ พี่
นี่ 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 เอาตัวนี้ก่อน นี่ นี่ นี่
แตกบ่ใหญ่ แม่เต้ยบ่เห็น ตาบ่ดี แม่น
นั่น
เอาพี่ พี่ พี่แล้ว พี่ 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 แม่นเบิดตัวพี่ นี่ นี่ หมู่อยู่อยู่พี่น้อง
เหยียบบ่
นั่น นั่น แม่นเบิดเด้อ นู่น นู่น นี่ นี่ นั่น
เฮ้ย สอง
อ้าว มันหมานครับผม
นี่ก็แม่นไหม แม่นบ่
แม่นบ่ เออ ลุย ลุย แม่เต้ย ลุย
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่
โอ้ย บ่แม่น ดอกน้อย ดอกน้อย
ดอกน้อยเพิ่น
แม่น
แม่นบ่ตัวนี้ เอ้า แม่น
พี่น้อง แม่น หาเห็ดเผาะก่อนครับ
เห็ดหมูอยู่อยู่
เฒ่าหรือมันหนุ่มเลยแม่เต้ย มาดอกใหญ่
โอ้ย บ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้อละ
เบิ่ง เบิ่ง เฒ่าบ่ เฒ่าแม่เต้ย
อ๋อ เฒ่าก็ยังแกงได้อยู่ดอก
พูด ตัวนั้นมันหนุ่มหรือเฒ่า โอ้ย มาคัก
ตัวนี้หนุ่มเด้พ่อเต้ย หลายดอกหนึ่ง เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นเด้อ
หายากแฮงครับผม
เอาใบตองออกซะก่อนให้พี่น้องเห็นขา
ขาเพิ่นครับผม สุดยอดขาครับผม
เหง้าหนึ่งเนาะ
นะ ไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ย ยังหนุ่มอยู่ตัวนี้
หนุ่ม ดอกงาม
โอ้ย ฝนบ่ตกครับผม แต่ว่า โอ้ย ขาเพิ่นบาน
ขาขนาด
พุ่นอีกแม่เต้ย ดอกแม่เต้ย
ดอกงามคักพี่น้อง
แม่น ดอกไงดอกมุก โอ้
เห็ดบดดินพี่น้อง
พูด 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 ในใต้ใบตองพุ่นละ เฒ่าบ่หรือหยัง
ใช่ โอ้ นี่
แม่เต้ยยังบ่เห็น
โอ้ย มีในเหง้าหญ้า เอาได้ เอาได้ เอาได้
ฝนบ่ตก
แม่น
เหี่ยวครับผม นั่นเด้ดอกนึงคือบ่คือติดกันครับผม แม่นอยู่บ่นี่ นั่นน่ะ นี่ นี่ นี่คือใบตองนี่
โอ้ย มันสีใบตองเนาะ <laughs> หาหยัง
โอ้ย จุ่ม
เงานี่คือคักแท้ล่ะ พอเตยสิเหยียบ โอ้ย นั่นดอก นี่ดอกหนึ่งอยู่
โอ้ย นี่ใบตอง โอ้ย งามๆ ครับผม
เงาเนี่ย
หนุ่มบ่แม่เตยคือใหญ่
หนุ่ม
เปิดดู
อื้อ บักหลาย
สวยเลยครับ ดอกหนึ่ง พูนอีกจุ่มหนึ่งแม่เตย
อุ้ย นั่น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 
ดอกมัน
คันใดคือเงาว่าง
พูนอีกจุ่มนั่น พูนแม่เตย
คือสิเต็มตาไว้อยู่เนาะ
ยอดเลยแม่เตย เอาหาไปเรื่อยๆ ครับ ยังหนุ่มยังอ่อนอยู่ครับ กันแนวนี่
บดดินพี่น้อง เห็ดบดดิน คักแท้พ่อเตย เห็ดบดดินกลุ่มนี้ ดอกเนาะ เบิ่งเบิ่ง
ครับผม
<laughs> กลุ่มเดียว
เริ่มแล้วครับผม เฒ่าเอ้ย จะหาจะได้ใบตองหนาแฮงครับผม
สวยงาม
สุดยอดเลยครับผม
เงาเดียวอีกคือเก่า
นั่นเด้ดอกข้างๆ นั่น
เห็ดบดดิน
โอ้ย มีแต่งามเนี่ย
นี่คักเนาะ ดอกใหญ่ สุดยอดครับผมอกงามแฮง
ด ลุ้นไปเรื่อยๆ แล้วครับผม ยังไม่เจอ ใส่ละมือเพิ่นบาด
ดอกน้อยก็มี
หมกแฮง นอนดอกเพิ่นครับผม มีแต่งามๆ เลยพี่น้อง
อาด
คักแท้แม่เตย
กลุ่มโอนเงานี่เนาะ พ่อเตยเนาะ
เฮ้ย คักครับผม
สุดยอดเลยมื้อนี้ เอ้ย เงาเดียว
สวยเลยแม่เตยเอ้ย
ดอกพอดีงามเลยเนาะ
นี่พุ่นอีกดอกนึงแม่เตย ดอกนี่สวยๆ ครับผม
ซ้ำหนึ่งก็บ่ฮู้ว่าเป็น
แม่น ใบตองก็คือกันครับ สายตาแม่เตย
เอ้า
อ้าว เห็นมาแน่แล้วครับผม แม่เตยเอ้ย แม่เตยสะออนดอกเพิ่นแฮงครับผม
มื้อนี้มาหมานเห็ดเผิ้งบดเลยเด้อ สอง
เอาได้บ่เนี่ยแม่เตย
ได้
เพิ่นแดดครับผม ป๊าด อู้ นี่ดอกนี่ก็งามแฮง ดอกนี่ที่งามแฮงแม่เตย
สวยๆ เลยเด้อ
แม่น พี่แม่เตยยังบ่เห็นอยู่แม่เตย ผู้ใต้ใบตอง ผู้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ นี่อีกดอกแม่เตย อู้ ดอกนี่ก็งามแฮง
งามแฮง
สวยๆ ครับผม สวย
ๆ บดดินพี่น้อง
อ๋อ หมานหมดดินละบานมื้อนี้ สุดยอดครับ แม่เตย พี่อีก
เงา เงา พ่อเตย
โอ้ย เป็นเงาอีกแล้ว ใต้พุ่นอีกแม่เตย
เป็นเงาอีกแล้ว
สุดยอดครับผม
สวยๆ เลย
เก็บ เก็บ
อุ้ย เงา
สวยๆ ครับผม
เงานี่ขนาดเลย
พี่อีก อุ้ย เอาไปเอามาก็สิมีเฮไปเรื่อยเด้อครับนี่
แม่น
บดดินครับผม อุ้ย เงานี่
เงานี่ก็หลายเด้
สุดยอดครับผม
อ้าว หลายดอก
เอาเงาแม่เตยเงา
แมงจอเพิ่น
นี่จอนำนี่แหละครับผม เห็ดบ่หลาย อุ้ย พุ่นดอกนึงแม่เตยพุ่น
เป็นหมู่เป็นกลุ่ม
อุ้ย เห็ดนี่ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง พุ่น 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 นี่ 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 งามแฮง อ้าว เอาไปเรื่อยๆ แม่เตยเนาะ สวยๆ ครับ
จุ่มหนึ่งมาเลย สวยๆ เลย
สวย
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น โอ้ มื้อนี้เป็นจุ่มดีครับผม
ประมาณ เก็บ เก็บก่อนหน่อยพี่น้อง
แม่น เอาใส่ตาพ่อเตยเด้อบานเห็ดดอก
ฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
ดินก็เริ่มแห้งๆ เห็ดก็หายาก
แม่น ว่ายากก็ใกล้เต็มตาแล้วครับผม พุ้น เอาพี่อีก ดอกไม่เต้ย
ดอกสวยๆ งามๆ
อู้ย พุ้นแม่นเบิดเลยแม่เต้ย อู้ย หมู่เพิ่นเปิดรอบนึงแล้วครับ พ่อเต้ยมาเปิดใหม่บาดนี้
งาม
งามครับผม ใส่ เคาะดินออกงามครับผม
ดินหลาย
แม่น จักดอกแม่เต้ย
งามแฮงเลย
แม่น
แกงหวานๆ เลย
ครับผม สวยครับ เคาะออกดีๆ แม่เต้ย
บ่เคาะบ่ได้พี่น้อง ดิน
แม่น ดินหลาย
เปื้อนหมู่
อู้ ดอกน้อยเพิ่นแม่เต้ย แม่เต้ยเก็บ เก็บ แม่เต้ยเพิ่นเก็บครับ
ขาใหญ่ๆ อวบๆ แม่น เนาะ
เอ้า พุ่นแม่นเบิดเด้นี่
พี่ ดอกงามแฮง บานก็
งามครับผม เตยเห็ดกอน้อยครับ
กอน้อยพี่น้อง แกงหวานคือกัน
เอา เปิดไปแม่เต้ย เปิดไป โอ้ย พุ่น
เป็นหมู่เป็นกลุ่มดีแฮง
โอ้ย เป็นกลุ่มเลยบ่แม่เต้ยไป โอ้ย พุ่นแม่นเบิดตัวแม่เต้ย เก็บ เก็บแม่เต้ย
โอ้ย บานเนาะพี่เต้ยเนาะ
บานก็คล้ายกับบานแข็งครับผม
เมื่อวานบ่ได้มา
แต่ว่าแต่หมู่เพิ่นสิเข้าครับผม
เมื่อวานบ่ได้มาส่อง
พ่อเต้ยฮู้หมู่ก็ฮู้ แล้วแต่ไผสิเข้าถืกจังหวะครับผม ป๊าด
บานก็เอาได้
แข็งๆ ครับผม เป็นเห็ดกอ ย่างแบบบ่เปิดบ่ผ่านแฮง
<laughs>
เผาบานเบิดพี่น้อง
บานเบิดเนาะ
แม่น
มีแต่ดอกงามๆ เลย
เอ้า
โอ้ มาจังใดล่ะพี่น้อง งามๆ เลย ได้สองดอกแล้วมื้อนี้
พ้อเพิ่นยามบานพี่น้อง อ้าย ตูมคือบ่มีเนาะพี่น้อง โอ้ เจ้าของเพิ่นเฝ้าครับผม บานเก่าซะก่อนล่ะครับผม ดอกตูมเพิ่นไปไสเนาะบาน นี่บ่พี่น้อง โอ้ ล้มซ้ำ ว้าย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย บานนี่ตูมเพิ่นครับผม บาน โอ้ นี่ตูมหนึ่งครับ อ้าว เห็นสองตูมครับ นี่อีกตูมหนึ่งครับผม โอ้ ตูมใหญ่ดีแฮงพี่น้อง หมู่เพิ่นไปไสครับผม พ่อเต้ยก็ไปอุ้มหนึ่ง พ่อเต้ยมาอุ้มหนึ่ง เห็ดหน่อยครับ มา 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 แม่เต้ย ขอละว่าแต่สิบ่มี ข้อยเก็บใส่โซนเสื้อ พี่มาเบิ่งบาดแม่เต้ยเอ้ย อยู่ตอเพิ่นครับผม สุดยอดเลย
เมื่อวานบ่ได้เบิ่ง
แม่น ยุบเอาในเสื้อก่อนนี่เท้า ใส่กระตาก่อนนี่ บ่ได้ถ่าย
มันอันเหยียบบ่ทัน
ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ผู้
โอ้
ใส่โชนเสื้อไว้ครับ ว่าแต่เพิ่นสิออกบ่หลายครับ หม่องเก็บหมู่บ้าน ผมบ่ได้เบิ่งข้างตอ
ยังมีหมู่มี
บาดได้แท้เพิ่นกำลังดอกน้อยหมู่บ้าน พอดีแกงเลยมื้อนี้
งามๆ เลย
เก็บแม่เต้ยเก็บ
กระตาเห็ดเผาะข่อยใส่เห็ดขอน
แม่นเบิดเด้อครับ
โอ้ย งามแฮง พอดีแกง
อ้าว บ่ได้ใส่เห็ดเผาะก็ได้ใส่เห็ดบดมื้อนี้ เห็ดบดเห็ดขอนครับผม ห่วย สิได้เต็มตาได้นี่ ตาเห็ดเผาะข่อยสิเต็มได้นี่
เต็มแล้วเนาะ
อ้าว พ่อเต้ยว่าสิบ่ข้ามมาเนี่ย มาเป็นสั่นอยู่ เก็บหมู่บ้าน เก็บ
เมื่อวานนี่เพิ่นกำลัง
แม่น
เป็นกะปิเนาะ
แม่น เออ เห็ดขอนสีนี่ดอกหนาครับ
ดอกงามแฮง
แม่น
อ้าว มื้อนี้มาเห็ดขอนอีกคือเก่าพี่น้อง
อ้าว ยาวไม่แต่ยาว โอ้ย
เฮ้ย ดอกนี่
ดอกเพิ่น
ตาอวบๆ
อ้าว ตาเห็ดเผาะมาส่องมึงเบิ่งบาดนี่ โอ้ย มีแฮงเด้พ่อเต้ย ว่าแต่สิบ่มีเห็ดใส่ตาเห็ดเผาะพ่อเต้ย
อ้าว ว่าแต่ฝนสิแฮง
แม่น ฝนอยู่บ้านพ่อเต้ยฝนแฮงครับผม
เต็มปะลอ
ใช่ล่ะ
เอามาแล้วพ่อเต้ย
อ้าว ตาเห็ดเผาะครับผม เป็นตาเห็ดบดมื้อนี้
อ่ะ มันหมาน
มันหมานครับผม เอาเล็บเพิ่งขาวๆ เลยแม่เต้ยไป
เมื่อวานดอกน้อยเอาบ่ได้เนาะ
โอ้ย มื้อนี้ผุนแม่นเบิดเด้อ
ได้คือเก่า
เปิดซะก่อนในแถวลุ่มนี่ เปิดเบิ่ง
เอ้า นี่ก็แม่นพ่อเต้ย
ใช่ล่ะ ป๊าด เปิด เปิดเอาดีๆ แม่เต้ย
เอ้า
เดี๋ยวที่ออกคักแถวบ้านนี่นี่
เฮ้ย เป็น
เอาใบไม้ออกแน่นี่
เป็นเงาเลย
สุดยอดครับผม
สวยๆ เลย
ป๊าด
เอา เอา จิ้มก่อนเด้อพี่น้อง เอา
โอ้ย บาดเพิ่นออกคือออกคักแถวบ้านนี่
เงาใหญ่เลยเนาะ
เงาใหญ่เลยแม่เต้ย เงาใหญ่เลย มันหมานครับผม
งามแฮง งามแฮง
สุดยอดครับผม เพิ่นอยู่นำกันจิ้มไปเลยแม่เต้ย
เห็ดเผิ้งขาวๆ แม่เต้ยเอิ้น แม่น แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเผิ้งขาวใหญ่เนาะ
แม่น
แต่เผิ้งขาวใหญ่แม่เต้ยอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง
แบบเดียวกันล่ะครับ กับเห็ดเผิ้งเมืองนอกครับผม
แม่น นี่นี่นี่
ตัวนี้พ่อเต้ยเอิ้นเห็ดเผิ้งขาวๆ ครับ แม่น โอ้ ผุนแม่นเบิดเลยแม่เต้ยอยู่เทิง เปิดนำไว้เด้อ นำใบตอง หาเพิ่นมีหมู่เพิ่น
โอ้ย
เอาดึงออกเลยก็ไม่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ โอ้ย พุ่นนะ
สวยเลยครับผม
งามแฮง งามแฮง
แต่มาแค่ของงามแนวนี่
<laughs> เฮ้ย เป็นเหง้าเลย
เปิดไปนำเด้อเว้ย แถวนี้ เพิ่นมี
สุดยอดเลย
เอา มันหมานครับผม
แกงแซ่บหอมหุยๆ ตระกูลเห็ดเผิ้งขาวแซ่บเบิดเท่านั้น
คือสวยมาเถอะ
ตุปุเลยเนาะ พอดีแกง
สุดยอดครับผม บดดินครับ กับเห็ดเผิ้งขาวแล้วครับผม เอา เดี๋ยวไปคนละจุดครับผม ป๊าด จุ่มเลยครับผม ขมิ้นครับ จุ่มนี่สามดอกครับผม โอ้ย ขมิ้นครับ แต่สวยๆ ครับ งามๆ ทั้งนั้นครับผม ขมิ้นครับ ขมิ้นล้วนๆ ครับผม โอ้ย แต่จุ่มงามๆ สุดยอดครับ รอบสองของพ่อเต้ยครับผม พ้อกอแดงสองดอกครับผม อีกดอกครับ สวยๆ เลยครับ พ่อเต้ยเก็บเห็ดขาวดินครับผม พ่อเต้ยบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม รอบสองครับ มันหมานคือเก่าครับผม
ค่ะพี่น้อง ก็สรุปคลิปในวันที่ 10 พฤษภา พ.ศ. 2568 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกะพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้กะแม่เต้ยพ่อเต้ยกะหมานคือเก่าเด้อพี่น้อง ตานี่สิเป็นเห็ดระโงกแหน่เล็กน้อยแหละพี่น้อง กะเห็ดเผิ้งล้วนเลยพี่น้องตัวนี้ มี
เห็ดบดดินครับผม
แม่น เห็ดบดดินล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวขาว บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งขาวใหญ่ล่ะพี่น้อง แต่แม่เต้ยพ่อเต้ยเอิ้นเห็ดเผิ้งขาวขาวเนาะ เผิ้งขาวใหญ่ก็อีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นเห็ดดอก เห็ดรวม
เมื่อวานพ่อเต้ยกายบ่ได้เปิดได้เคลียร์พี่น้องเอ้ย บานเบิด
แม่น เห็ดดอก เห็ด
เห็ดกอน้อยครับผม
กอน้อย เห็ดแดงย่างแน่เนาะ กับระโงกบานเนาะพ่อเต้ย หม่องละดอกสองดอกก็เต็มตาคือเก่า ส่วนตานี่สิเป็นเห็ดบดเห็ดขอนล่ะพี่น้อง ได้เต็มตาหน่อยเนาะ
ตาเห็ดเผาะครับผม
ตาเห็ดเผาะ ฝนอยู่บ้านแฮงว่าสินำเห็ดเผาะพี่น้อง มาพี้บ่มีฝนพอดีเลย ก็เลยได้มาได้เห็ดขอนใส่เนาะ เห็ดบดเห็ดขอนใส่เมือแกงเที่ยงเฮามื้อนี้เนาะ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกหม่องบ่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะป่ากะหมานคือเก่า มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ ขอสวัสดีค่ะ
ก็ได้เห็ดเผาะนำแน่ทั้งลุ่มครับผม
แม่น ได้กำหนึ่งกอบหนึ่งนี่ล่ะ
สวัสดีครับผม